ลัคนาราศีธนูธันวาคมนี้ เดินทางดีและมีเงินเข้า ลั่วๆ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นี่ก็เข้าเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าฟังกันให้ได้เลยครับ มีดวงดาวดีๆเยอะเลยนะครับ เป็นข่าวเดียวชาวลัคนาราศีธนูแน่นอนครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจารย์ใช้โหราศาสตร์ไทยและดาวจรในการทำนายนะครับ และเน้นดูลัคนาเกิดจะแม่นยำและตรงกว่านะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เข้าไปเช็คลัคนาเราได้ที่ Google ครับ พิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงครับ ก็จะมีขึ้นให้ใส่ตัวเลขนะครับ วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับ ก็จะรู้ว่าลัคนาอะไรแล้วมาฟังคลิปนี้ได้เลยครับ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ทำเว็บตรงนี้ให้ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆครับ บอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดพศเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจนใต้คลิปนี้ เท่านั้นนะครับ ก็จะบอกแล้วก็ไปฟังลัคนานั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก่อนไปรับชมครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ครับ เพราะว่าจะได้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนนะครับ มีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนครับ เพราะฉะนั้นติดตามได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนาราศีธนูครับ จะเป็นเช่นไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ มีดาวมากระจุกอยู่ที่ตัวเรานะครับ ในเรือนการเงินเนี่ยเพียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกเลยครับว่าตัวเราเนี่ยได้อุดมเกณฑ์นะครับ อ่าแล้วก็บวกกับเทวีโชคทับตัวอีกครับ โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยครับว่าถ้าได้อุดมเกณฑ์ก็แปลว่ามีเกณฑ์อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับ จังหวะนี้เทวีโชคก็โชคจากผู้หญิงครับนะครับ จะมาได้ได้เด่นได้เร็วที่สุดคือดาวศุกร์เนี่ยแหละครับ ดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่สามนะครับธันวาคมนะไปลอยสถิตสวยงามเลยนะครับ อยู่ในเรือนการเงินของเราครับ เทวีโชคคัมภีร์กล่าวไว้ว่าเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาพระราชินี ไม่ต้องซื้อหาก็มาเอง โอ้โหมาแน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วดาวศุกร์นี่มาจากภพ ลาภะด้วย ลาภะกระดุมพระครับ โชคลาภเงินทองมาเต็ม บวกกับ กลางเดือนครับ ดาวอาทิตย์ครับ วันที่สิบหกธันวาคมครับ ก็มาสถิตอยู่ในเรือนตนครับ ทับลัคนาครับ ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนตัวเองเป็นคู่มิตรกันครับ โอ้โห โชคลาภมาเต็มๆ แถมดาวพุธอีกครับ มาตั้งแต่ต้นเดือนครับ วันที่สี่ธันวา เรียกว่าดวงดีตั้งแต่ สามสี่ ธันวาเป็นต้นไปเลยก็ว่าได้นะครับ แต่แน่นอนครับ ตัวเราดาวพฤหัสได้อุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนสัตว์ชะแปลว่าเราจะต้องเดินทาง เจรจา ติดต่อ keep connection พบปะ คบค้าสมาคม ทำตัวเป็นนักการทูตนักการสื่อสารได้เลยนะครับ ก็จะเด่น นะและบวกกับต่างประเทศเพราะว่าคนลัคนาราศีธนูเนี่ยโดดเด่นเรื่องต่างประเทศมาตั้งแต่เกิดแล้วครับเพราะนั้นใครทำงานติดต่อดีลกับบริษัทข้ามชาติอยู่องค์กรข้ามชาติขายสินค้าจากต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศดีใจด้วยครับเดือนนี้คุณจะเฮงปังรวยครับโชคลาภก็มาเพราะดาวศุกร์เห็นไหมครับมาตั้งแต่ต้นเดือนนะได้เป็นเทวีโชคบอกเลยครับว่าเดือนนี้แค่ลงมือทำสำเร็จแน่นอนครับ ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ พอเรามาดูเรื่องการเงินก็บอกเลยครับว่าเงินเนี่ยได้หลายทางเพราะอะไรก็ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้วบวกกับดาวศุกร์อีกครับก็มาลอยเสริมอีกมีตั้งสองดวงไงอย่างน้อยก็สองช่องทางแหละครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานรับจ็อบด้วยทำงานด้วยทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเดือนนี้จะเป็นประโยชน์จะร่ำรวยมากครับบอกเลยนะครับ ก็เลยบอกว่าทั้งหาเองไงแล้วก็ได้จากโชคด้วยเห็นไหมโชคนี่คือเสี่ยงโชคก็ได้หรือทำอะไรแล้วมันมีมุมประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นน่ะ ทำให้เราได้งานง่ายขึ้นประสบความสำเร็จปิดการขายง่ายขึ้นได้หมดทุกอย่างครับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ยิ่งดีนะเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวอาทิตย์มาจากภพสุภะทับลัคนาอยู่ที่ไหนก็เจริญอยู่ที่ไหนก็ประสบความสำเร็จและภาพนี้จะชัดมากยิ่งขึ้นก็คือวันที่สิบหกธันวาไปแล้วครับเงินทองเข้ารัวๆครับ และที่สำคัญดาวอังคารครับที่มาแต่วันที่สี่เนี่ย เป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนวินาศครับ และเกษตราธิบดีได้สองตำแหน่งเลยนะครับเพราะนั้นใครทำงานนะครับเกี่ยวกับเรียกว่า ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือแก้ปัญหาออนไลน์เนี่ย หรือคนให้เนี่ยได้หมดเลยโอ้โหมีรายได้แบบได้จริงๆครับเขาเรียกว่าเทวีโชคนำหน้าลัคนาแล้วอยู่หลังลัคนาและทับตัวเนี่ยสามดวงนี้นี่มันชัดเจนมากครับอังคารอาทิตย์ศุกร์ครับ นะถึงแม้จะมีอุปสรรคก่อนแต่ได้แน่บวกกับอึดถึกทนด้วยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะดาวเสาร์นี่แหละครับเราก็ประมาทไม่ได้เพราะนั้นเราต้องรู้ไว้ว่า ศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูอีกครับเพราะนั้นต้องมีปัญหาก่อนอุปสรรคก่อนมีไม่เข้าใจกันก่อนแต่เชื่อเถอะครับทำต่อลุยต่อ เดี๋ยวจะได้เงินก้อนโตเข้ารัวๆตามที่บอกอย่างแน่นอนครับ ส่วนใครทำธุรกิจก็เป็นจังหวะที่ดีสิครับลูกค้าจะเข้ามาเยอะลุยให้เต็มที่ขยันแบบต่อเนื่องพูดนี้เพราะอะไรก็ดาวอังคารไปได้ความขยันแต่ไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศแสดงว่าเรามีเกณฑ์จะขยันตามอารมณ์หรือครึ่งๆกลางๆเพราะฉะนั้นเมื่อฟังผมผมแล้วก็บอกเลยครับว่าต้องทำให้เต็มที่ครับขยันแบบต่อเนื่องขยันให้สุดเล่มทิ่มประตูเลยเพราะดวงดาวเทวีโชคคือ ทำก็สำเร็จแล้วอ่ะเหมือนมีโชคมาช่วยอ่ะไม่ทำได้ยังไงครับเพราะฉะนั้นทำเลยและเดินทางก็มีเฮจะประสบความสำเร็จ และเรือนวินาศเนี่ย ในทางความหมายโหราศาสตร์ในแบบอาจารย์เกตเทวาในยุคดิจิตอลนะหรือยุคออนไลน์คือก็ทำออนไลน์ไงครับ อาจารย์เกตเทวะก็มีดวงดาวเกี่ยวกับเรือนวินาศนะครับแล้วก็ทำออนไลน์เห็นไหมผู้ติดตามจะเป็นแสนคนอยู่แล้วภายในเวลาปีสองปีเห็นไหมครับมันทำได้เพราะฉะนั้นดวงนี้ก็ทำได้ครับถ้าตั้งใจนะครับศึกษาเรียนรู้ประยุกต์พัฒนาต่อยอดได้เลยนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของธุรกิจการงานขยับขยายคึกคักได้เลยนะครับ ใครทำงานประจำตกงานมีเกณฑ์ได้งานครับเพราะดาวการงานดาวพุธทับตัวเลยนะครับตั้งแต่วันที่สี่ธันวาครับ อ่าแล้วใครมีงานอยู่แล้วงานจะเดินหน้าครับเน้นบริหารจัดการครับเอกสารบัญชีตัวเลขการค้าการขายอสังหาริมทรัพย์ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเกี่ยวกับของกินอาหารเสื้อผ้า ความงามบิวตี้ได้หมดต่างประเทศได้อีกเห็นไหมครับงานจะมีเข้ามาเยอะงานทับตัวแล้วงานดาวพุธเป็นปากเกษตรด้วยแปลว่าดวงนี้มีเกณฑ์ได้งานคนอื่นมาเป็นงานของเราถ้าเจ้านายเห็นเรามีความสามารถให้งานเราเยอะขึ้นเอางานของอื่นมาให้เราทำก็อย่าบ่นอย่าด่านะครับทำต่อไปเถอะเดี๋ยวจะเป็นผลงานเดี๋ยวทำให้เราได้เงินได้ทองได้รับโอกาสดีๆมากกว่าคนอื่นไงครับรู้เทคนิคนี้แล้วทำได้เลยนะครับ เรื่องความรักครับ แน่นอนครับดาวศุกร์นำหน้าลัคนาดาวคู่ก็ดาวพุธเห็นไหมมาทับตัวอีกร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นเทวีโชคเป็นคู่มิตรกันอีกมีมาจีบแน่นอนครับแถมยอมเราทุกอย่างด้วยเพราะดาวคู่เป็นปักทับตัวเราอ่าแต่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นก็ได้นะครับช่วงโปรยาหอมนี่เพราะอะไรเพราะศุกร์กับเสาร์นำหน้าลัคนาอย่าเพิ่งไปประมาทนะครับแล้วก็เช็คด้วยว่าโสดจริงหรือเปล่า ส่วนคนมีคู่ครับโอ้โหจังหวะนี้ครับแฟนเหมือนแมวนะครับเชื่องมากว่านอนสอนง่ายอยากได้อะไรให้บอกหรือมีเกณฑ์เจ็บป่วยเล็กน้อยเราก็ดูแลได้บวกกับดาวแฟนไปร่วมกับดาวอาทิตย์กลางเดือนนะครับได้เทวีโชคแสดงว่ามีมุมที่จะเปย์เราขออะไรก็จะได้นะครับ ดาวอาทิตย์มาจากภพสุภะแสดงว่าแฟนมีมุมจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วก็ส่งผลดีถึงเราด้วยหรือสุภะคือต่างแดนเดินทางไกลก็ไปเที่ยวกันได้ครับเห็นไหมดีทั้งทั้งคู่เลยหรือจะมีทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยก็อย่าได้เป็นกังวลก็ปรับความเข้าใจกันได้ครับ สุขภาพครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวพฤหัสดาวประจำตัวเราเดินหน้าเต็มกำลังครับดีแข็งแรงหายป่วยหายเจ็บครับเราจะได้เดินทางไกลด้วยสู้ๆเลยนะครับจังหวะนี้เพราะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสัตว์ช้าก็คือเดินทางอยู่แล้วแถมดาวอาทิตย์เนี่ยมาทับลัคนาใครจะร้อนอยู่กับที่ไม่ได้ครับเดินทางแน่นอนครับกลางเดือนไปแล้วนะครับบวกไปอีกหนึ่งเดือนก็คือถึงกลางเดือนมกราคมนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่ Happy New Year อ่าดีข้ามปีนะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้ไปเขาดาวอะไรที่สถานที่สวยๆได้เลยนะครับตรงนี้ แต่เรื่องบริวารลูกอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าไม่แจ่มเน้นทำเองอย่าดีกว่าเพราะดวงเราดีมากๆเลยนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวอังคารนะไปอยู่ในเรือนวินาศนะ หรือไปให้ทำงานไกลๆเลยเออเพราะได้เป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคในเรือนวินาศต้องไปไกลๆนะครับอะไรแบบนี้ถึงจะดีนะครับ หรือลูกมีเกณฑ์จะได้สอบติดได้ทุนไปอยู่ในไกลๆเราหน่อยอะไรเงี้ยแต่จะดีครับให้ผลประโยชน์กับเรา นะ ครอบครัวครับครอบครัวก็ดาวพฤหัสและเจ้าเรือพันธุได้อุดมเกณฑ์นะครับในช่วงจังหวะนี้ก็มีมุมจะนำสิ่งดีๆมาให้เราแนะนำคุยกันบ่อยๆเดินทางไปมาหาสู่กันบ่อยๆนะครับ จะดีครับจะพาลุ่งครับ โชคลาภครับจัดหนักจัดเต็มครับเงินเข้ารัวๆโชคก้อนโตครับ นะแต่แนะนำวิธีการได้ก็คือซื้อกับผู้หญิงสิครับเทวีโชคเยอะแยะสักขนาดนี้เลยนะครับเลขก็เลขจากตัวเราก็ได้เลขจากสิ่งใกล้ๆตัวที่เรามองเห็นแปลเป็นเลขได้หมด ดาวอาทิตย์ภพสุภาเป็นเทวีโชคซื้อที่วัดซื้อแดนไกลอ่าเช่น ไปเที่ยวแถวฮานอยไหมมาเรลาวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่มีโชคครับยิ่งถ้าพื้นดวงเด่นนะมีเยอะแน่นอนแต่ถ้าใครพื้นดวงโชคลาภไม่เด่นก็จะถูกนิดหน่อยหรือไม่ถูกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ให้เข้าใจตรงกันเพราะนี่คือถ่ายดาวจรนะครับแต่ก็มีเลข มงคลเลขนำโชคให้ของเดือนธันวาคมครับ เจ็ดหนึ่งสี่หกนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยในเดือนนี้กันเลยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะครับและนี่คือบทสรุปคำทำนายโหราศาสตร์ไทยแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ ท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำให้กดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับเพราะจะมีอาจารย์เกตเป็นเลขาส่วนตัวครับไปฟังก่อนรู้ก่อนก็รวยก่อนนะครับ แล้วก็มีปัญหาก็บอกทางแก้ก็จะรอดก่อนครับเพราะนั้นติดตามได้เลย และถ้าสนใจดูดวงเจาะลึกครับของท่านยินดีครับเพราะดูแม่นๆนะครับต้องดูดาวจรสิบดวงบวกดาว เดิมอีกสิบดวงครับแล้วมาทำมุมอะไรกันนะครับจะวางแผนชีวิตได้จะบอกได้ว่าช่วงไหนถึงจะดีจะแก้ยังไงจะได้หรือไม่ได้แบบไหนนะครับแล้วดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างแล้วต้องทำเช่นไรรับฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา